บนโซเชียลแชร์คำแนะนำในการเลือกซื้อปลั๊กพ่วงว่าวันนี้ไปห้างแห่งหนึ่งมาเพื่อหาตัวจัดการสายไฟได้ความรู้มาเพิ่ม ขออนุญาตมาย่อยให้ฟัง เช่น ซื้อปลั๊กพ่วงความยาวเท่าที่พอใช้ ควรม้วนสายไฟให้กลมไม่ควรให้หัก หืม ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับคำแนะนำในการเลือกซื้อปลั๊กพ่วงอย่างถูกต้อง และวิธีการใช้ที่ปลอดภัยแบบที่เขาแชร์กันนี้จริงเหรอครับ
สำหรับข้อความที่แชร์มาเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกซื้อปลั๊กพ่วงนะครับแล้วก็การม้วนสายอะไรต่างๆครับก็ถือว่ามีประโยชน์ครับ
ที่เขาบอกว่าเวลาใช้ปลั๊กพ่วงให้ดึงสายไฟให้สุด ถ้าดึงไม่สุดกำลังไฟจะไม่ได้ตามหน้ากล่อง ยกตัวอย่างเช่น ซื้อ 3,500 วัตต์มา สุดท้ายก็ได้แค่ 2,000 วัตต์ เวลาเสียบอะไรเข้าไปเยอะๆ มันก็จะตัด เพราะกลายเป็นว่าเราใช้ไฟเกิน แล้วก็มาสงสัยว่าทำไมมันเกินทีหลัง เป็นยังไงครับ
มีส่วนจริงนะครับเพราะว่าในการเลือกสายยาวๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของความต้านทานในสายนะครับยิ่งสายยาวมากความต้านทานก็จะพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่ปลั๊กตัวนี้ไปจ่ายโหลดหนักๆเลยจากกระแสเยอะๆเลยเกือบเต็มพิกัดของปลั๊กเลยเนี่ยมันก็จะมีผลทำให้เกิดกำลังที่ไปสะสมอยู่ที่ในสายแทนที่จะไปจ่ายให้ที่ปลั๊กเต็มที่เพราะฉะนั้นกำลังมันก็จะลดลงก็จะมีความร้อนส่วนหนึ่งแหละนะแต่ว่าถ้าเราคลายสายไปมันก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าไอ้เรื่องกำลังตกเนี่ยมันตกแน่ซึ่งมันก็จะทำให้เราเสียกำลังในการใช้โหลดไปโดยไม่จำเป็น
ดังนั้นสรุปแล้วคำแนะนำในการเลือกซื้อปลั๊กพ่วงอย่างถูกต้อง และวิธีการใช้ที่ปลอดภัยแบบที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
จริงครับสมควรที่จะนำไปแชร์ต่อได้ครับ
การเลือกใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสม นอกจากจะช่วยให้เราประหยัดแล้วยังช่วยเรื่องความปลอดภัยได้ด้วยนะครับ